ชื่อ asuza นะคะ ก็ธัญวรรณบุญสวัสดิ์กุลชัย นิสัยข้อคนที่แบบเพิ่งเคยเห็นเราเขาจะคิดว่าเราเป็นคนแบบเรียบร้อยพูดไม่เก่งแบบ งุ้งมิ้งงุ้งมิ้งแต่จริงๆคือถ้าแบบสนิทเมื่อไหร่ก็คือแบบ ก็เป็นคน โฉดคนนึง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะโฉดโฉดบ้าบ้าบอๆก็สไตล์นั้นแหละแต่ว่าจริงๆก็ เป็นคนก็ก็ค่อนข้างเรียบร้อยแหละถ้าถ้าคนที่ไม่รู้จักเนาะ แต่ก็ถ้ามารู้จักกันก็นะ ค่ะตามนั้นแหละค่ะ อ่ะอีกอย่างหนึ่งเป็นคนพูดงงๆด้วยอย่างเมื่อกี้พูดงงๆใช่ไหมใช่เป็นคนพูดงงด้วยค่ะ เราได้มีโอกาสที่แบบอืมได้เข้าอากิระใช่ไหม แล้วเราเป็นคนที่แบบชอบฟังเพลงวงล็อกอย่างแบบวงในใจก็คือวงวันโอเคร็อกที่แบบชอบแบบชอบมากๆแล้วก็ มีแบบเอ่อของอากิระที่แนวเพลงที่ชอบชอบพอดีแล้วมันมีครั้งหนึ่งที่ตอนที่เราอยู่วงแรกอ่ะ ก็คือมันมีการเอ่อซ้อม blocking ก่อนแล้วอากิระขึ้นไปซ้อมก่อนเราแล้วเราก็เห็นแบบพี่พันธุ์ออกมาแล้วแบบเท่แบบเท่มากจริงๆอ่ะชอบอากิระตั้งแต่ตอนนั้นแหละแต่ว่า โชคดีที่แบบเราได้มีโอกาสได้ร่วมงานเราก็เลยแบบรีบตอบตกตกลงเลยค่ะ คือหลักๆคือเนี่ยเราอ่ะชอบร้องเพลงแล้วก็ตั้งแต่เข้าวงการมาเราอยากลองแบบเออร้องเพลงดูเจอแฟนคลับแล้วก็สิ่งที่แบบทำให้เราอ่ะอยากทำอยู่ก็คือแฟนคลับค่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะ ตั้งแต่ที่เราเข้าวงสองแล้วเราแก๊สไปเราคิดว่าเราอ่ะจะไม่ทำต่อแล้วแต่ด้วยความที่แบบ อืมอะไรหลายๆอย่างมันยังไม่ได้เต็มที่ขนาดนั้นแล้วพอดีเรามีโอกาสเราก็เลยเลือกที่จะอยู่ต่อดีกว่าเพราะว่าแฟนคลับบางคนอ่ะเขาก็ยังรออยู่เรารู้สึกว่าเราก็ยังอยากทำต่ออยู่ค่ะก็เลยเลือกที่ จะอยู่วงไอดอลต่อ